สรร
นะครับพระสีส้ม
จัดสรรเงินทองไปให้หมด
ร้านนี้นะครับครับโอ้โห
เมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยเรียกลุงพลเนาะ
มีที ครับ มีที
คันปิดหูปิดใจก็ขอโทษเรียกว่า
มาจาก อ่าอ่าโหสังคีครับเอซีครับ
ลุงเงินกับป้าทอง <laughs> เป็นจังหวะนะที่เรียกว่าลุงเงินกับป้าทองเพราะว่า
อืม
เพิ่นพากันเอาเงินเอาทองไปท่านวัดนั่นวัดนี่ตลอดอ่าพี่น้องเอาไปท่านอยู่วัดนั่นวัดนี่อ่าก็เคยวัด อ่าไปวัดทางไหนอ่าไกลขนาดไหนคนบอกไกลแสนไกลสุดโค้งขอบฟ้าคนบอกไกลสุดตา
ให้ผู้ของ
ฟ้าไม่อาจกันใจคนบอกว่ามีหนังสีกันปิดไว้ได้ว่ามีหยังสีกันใจอ่าบ่ให้ลุงพลอ่าไปเฮ็ดทาน
คุณอันนี้ครับ
อ่าให้ลุงพลมาอ่านพญานาคเด้ออ่า เอฟซี
โอ้โห
มาหลายแหละ
เราจัด
ก็เจ้าอยากถ่ายรูปกับลุงพล
แน่นอน ยายยาย
อ่าแต่ละคนพอมาหาลุงแล้ว อ่าโดยเฉพาะเมื่อวานนี้พี่โสดาน้ำโอ้ยจังหวะเราเว่าน้ำไหลไฟสว่างจังใดจังไปแต่งกาบแต่งกรเป็นออดตอกออดซ่อนกระดอเนาะพี่น้องอ่าแต่งกรอบแต่งกลอนโอ้ยจังหวะลุงพล
เป็นไง ที่
อ่าฟังในจนน้ำตาไหลผมเองกะอ่าเกือบน้ำตาไหลท่านบอกค่าเกือบในกะที่ไหลคือกันนะฮะ
ใช่ใช่
<laughs> อ่าเนาะพี่โสดาน้ำโอ้ยท่าน
นะครับ
แต่งกาบแต่งกลอนนี่น่าฟังจริงๆพี่น้อง อ่าอันนี้แหละจังหวะปากเป็นเอกคนบอกเลขเป็นโท หนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นสิ่งที่ควรทำอ่าความชั่วในควรละคนบอกแต่ว่าควรความดีนี่ควรจะทำเหมือนกับลุงพลนี่เนาะอ่าและก็เหมือนกับทางย่าอาชินี่ที่โอ้ยเป็นต้นแบบเวลาคนฟ้อนนะโอ้ยจังแมนงาม อ่าจังแมนอ่าเป็นตาอ่อนซ่อนคือกันเนาะพี่น้องย่าอาชิก็เป็นต้นแบบแห่งการลำเพราะว่าลำมาตั้งแต่กกอกอ่าพอมาจุดนี้ก็แห้งเก่งขึ้นกว่าเก่าอ่าแห้งล่ำดีขึ้นกว่าเก่าด้วยพี่น้องเพราะอย่างเพราะว่าเรายิ่งลำก็ยิ่งพัฒนาและศิลปะมวยไทยเป็นยังไงกับเขมรพี่น้องใครเป็นเจ้าของเพราะอะไรคนไทยพัฒนาไปเรื่อยๆนะพี่น้องพัฒนาเออเจ้าอาจจะมีแต่เข่าคอยเข่ากะได้ศอกกะดีคนบอกเตะนี่ทั้งหลบทั้งไหนคนว่าเป็นอะไรสุดท้ายต้องเป็นของคนไทยพี่น้องอ่าและก็ในอนาคตเนี่ยองค์ปู่ปาริจิตเนี่ยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกนะพี่น้อง
เออเอ อ
ไม่ใช่ธรรมดาในอนาคตเนี่ยคนทั่วโลกเขาดูอยู่ทุกวันนี้เขาพากันดู เขาพากันเห็นเขาพากันศึกษาเมื่อวานนี้ก็ยังมีฝรั่งพี่น้อง
ใจครับ
นี่แหละคนเริ่มเข้ามาพระเจ้าเริ่มเข้ามา อ่าเห็นไปเรื่อยๆก็จะบอกสิบอกต่ออ่าคนว่าว่าปากคนยาวกว่าปากกาคนบอกแต่ว่าในทางที่ดีนะอ่าปากว่าตาก็ดูไปเรื่อยๆคนบอกว่าสื่อสารกันจากผู้หนึ่งเป็นสองจากพี่น้องก็เป็นมิตรจากเพื่อนสนิทก็เป็นเพื่อนอ่ากันได้คนบอกพี่น้องนี่แหละมันจะลังมาเรื่อยๆอ่าในจุดนี้ในอนาคตนะจะเป็นสถานที่ระดับโลกและก็ผู้ที่ฉลาดในการจัดสถานที่นะไม่ว่าจะเป็นทางลุงพลเขาเรียกว่า ทำร่วมกัน ทำร่วมกันโดยเฉพาะประเพณีเนี่ย ทาง ย่าอาชีเนี่ยต้องรักษาให้แม่นมั่นเลยแหละเรื่องการฟ้อนนี่ต้องเอกลักษณ์เลยแหละเพราะว่าคนอื่นจะเอาต่อและเขาเจ้าจะเอาไปต่อเอกลักษณ์บ้านนั้นบ้านนี้ก็ จะเอาไปต่อจะไปทำต่อ มันก็จะออกจะรู้ว่าออกมาจากไหนอ่าอ่าขออนุญาต
นะครับพี่น้องที่มาคุณอิสระนะครับขอเรียนเชิญ อีก ด้านหน้าองค์ปู่นะครับจะถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ ขอเรียน ป้าด้วยนะครับ นะครับถ่ายรูปหมู่ให้กันนะครับทุกที่มา
ไอ้ไหนไอ้ไหน หินฮอดเด้อหินฮอด
นะครับขอด่วนเลยนะครับขอด่วน
ใหญ่ครับไอ้ชีครับ
นะครับยืนเรียงแถวกันเลยนะครับเตรียมแถวไว้เลยนะครับเพราะว่า จะได้จะได้นั่นนะครับจะได้เดินทางกลับเนาะเราเดินทางไปอีกไกลนะครับ จะแวะไปทางไหนอีกไหมครับ
หอย
ล่องใต้เลยเหรอ โอ้กลับหาดใหญ่อีก โอ้
นะครับลุงป้าอยู่กลางๆนะครับลุงป้าอยู่กลางนะครับ
มามาเธอมาตรงนี้ได้ไหมอ๋อเห็นเห็นเห็น
เดี๋ยวด้านหลังนะครับเว้นช่องให้ลุงป้าหน่อยนะครับ